บทเพลงเคียงข้างกัน มาไม่เคยเหงาปลอบใจ เราที่ได้ความเศร้า มาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับ งานเช้านี้สดใสมากเลย ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ติดตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดห่างไกล เป็นเพลงที่ร้องบอกใครที่ใจอยู่ไกล กินดินกินปูนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องแล้วใครนั้นใจอยู่ไกลกินดินกินบนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณอะไรด้วยนะ น้องโบมาช่วยติดมา ขอบคุณครับชาวขอนแก่นมาด้วยวันนี้แต่ มา ใส่ได้ไหมแม่ใส่แล้วนะ นะครับขอบคุณนะครับน่ารัก จำได้เห็นใครจะลืมจำได้ทุกคน แต่อย่าถามชื่อ จำหน้าได้หมดแต่ถามชื่อ เพราะชื่อโบอยู่ยังลืมไปแล้วเลย จำได้ได้ทุกคน คนฮะจ้ะ โอเคนะจ๊ะมา ขับรถมา ขับรถ140เลยเหรอโอ้โห180ขับมอเตอร์ไซค์มาไม่เชื่อละโอ้โห แต่งตัวสวยแล้วแบบขับมอเตอร์ไซค์มา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขับรถไฟมาแน่นอนได้เลยเนี่ย จ้าขอบคุณนะครับเพิ่งเคยเห็นขอบคุณนะครับ อ๋อ จ้าขอบคุณนะครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับคนบนแท้ๆเลยเนาะ
คนมันหลายอย่างเขาเตะเอาตรงนี้แหละ
จ้า
ได้เห็นอยู่เห็น
ของแท้เลยนะสาวอุบลของแท้เลยขอบคุณครับ แม่ไม่นอนเลยนะ นอนไม่ได้ทำไมอ่ะ มันเหวี่ยง ไม่ใช่แบบรถเก่าแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้จะมี2ช่วงคือเพลงช้า3เพลงแล้วก็เพลงเพลงเร็ว3เพลงเพลงช้า3เพลงนะฮะมีเพลงอยู่6เพลงวันนี้นะเดี๋ยวพูดคุยกัน นะครับขอบคุณนะครับ เหลือเพลงเร็วอีก1เพลงนะครับกับเพลงสวยขยี้ใจครับ น่าชอบเลยชอบไปเลย